นายกรัฐมนตรีก็ให้การต้อนรับนายสุชาติชมกลิ่นนะคะรวมไปถึงนายธนกรวังบุญคงชนะเข้าสังกัดพรรคภูมิใจไทยหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้แสดงเจตจำนงมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะขณะที่สสพรรครวมไทยสร้างชาติวันนี้เดินทางมาแสดงเจตจำนงว่าเตรียมจะย้ายเข้าสังกัดพรรคแต่ตอนนี้ยังถือสถานะสสอยู่จึงวันนี้เดินทางมาเพียงให้กำลังใจค่ะ นายอนุทิน ชาญวีรกูลค่ะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยให้การต้อนรับนายสุชาติชมกลิ่นค่ะพร้อมด้วยนายธนกรวังบุญคงชนะและคณะเข้ามาสังกัดสมาชิกพรรคภูมิใจไทยค่ะโดยนายอนุทินก็กล่าวว่ายินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับสมาชิกใหม่ที่มีคุณภาพทั้งสองคนถือเป็นน้องรักได้ทำงานด้วยกันทางด้านการเมืองมาสักระยะหนึ่งแล้วและเมื่อถึงเวลาอันสมควรก็ได้ตัดสินใจมาร่วมพรรคภูมิใจไทยเพื่อเตรียมพร้อมสู่การเลือกตั้งที่จะมาถึงเร็วๆนี้หวังว่าจะสามารถทำให้สิ่งที่เป็นประโยชน์สูงสุดให้กับประชาชนและประเทศชาติได้ขณะที่นายสุชาติก็กล่าวว่ารู้จักและทำงานกับนายอนุทินมานานแล้ววันนี้จึงตัดสินใจลงสมัครสมาชิกพรรคภูมิใจไทยเพื่อผลักดันทางการเมืองในการเลือกตั้งครั้งหน้ามาพร้อมกับสจ.หลายจังหวัดและเพื่อนสสปัจจุบันประมาณ 15-16 คนแต่ด้วยมารยาททางการเมืองต้องรอให้ถึงโหมดของการเคลื่อนย้ายถ่ายเทเปลี่ยนแปลงได้ก่อนวันนี้ ยืนยันว่ามาเป็นเพียงการให้กำลังใจส่วนวันข้างหน้ามาครบทุกคนแน่นอนยืนยันว่ามีอุดมการณ์เดียวกันตั้งใจทำงานการเมืองให้กับประเทศชาติเชื่อมั่นในตัวนายกรัฐมนตรีและเชื่อมั่นในตัวหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยมีความรู้สึกว่าจะมีความรู้ความสามารถซื่อสัตย์สุจริตนำพาประเทศชาติสู่ความรุ่งเรืองและประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนส่วนเรื่องของพื้นที่การลงสมัครค่ะนายสุชาติก็ยืนยันว่าการทำงานกลุ่มไม่ได้มีปัญหาเรื่องพื้นที่ทับซ้อนกันนะคะทุกอย่างสามารถที่จะพูดคุยกันได้และวันนี้เป้าหมายคือการทำให้ประเทศชาติและบ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าค่ะ ขณะที่ทางด้านของนายธนกรก็ชงหวานเลยนะคะบอกว่านายกคนต่อไปในอนาคตอาจจะชื่ออนุทินอีกค่ะ